สวัสดีครับท่านผู้ชมนะเอ่อต้องพูดจ่อไมค์กันเลยทีเดียว นะ วันนี้ก็มีข่าวร้ายและข่าวดีมาบอกด้วยนะ ข่าวร้ายก็คือผมต้องย้าย channel อ่ะเออ แม่งเป็นอะไรที่โคตรเซ็งมากกับกับการย้าย channel ก็ใน channel เก่านี้ก็จะทิ้ง new channel ไว้ให้แล้วนะ มากดติดตามได้เลยนะครับตรงนี้ตรงนี้โอเคตรงนี้ก็ทิ้งแฟนเพจไว้ด้วย <laughs> เผื่อใครหลงนะ แต่ว่าก็ทิ้ง new channel ไว้แหละนะ ก็ channel channel ใหม่นี้จะไม่นะจะไม่อัพ Need for Speed แบบเอ่อ Street Legalis Red Line จะพูด Racing มึงเลย เออไม่พวกนี้พวกคลิปพวกนี้ไม่อัพใหม่นะ จะทิ้งไว้เป็นแบบนี้แหละ ไอ channel channel ใหม่ channel ใหม่ มันอัพไปแล้วนะ ประมาณสิบคลิปกว่าเออนี่เป็นอะไรที่แบบเสียดายมากครับ หลายคนอาจจะถามนะว่าเฮ้ยมึงย้าย channel แล้วไม่เสียดาย sub เหรอวะเสียดายครับ จริงๆก็เสียดาย แต่เพื่อเอ่องานที่ก้าวไกลมากกว่า สิบห้า นาทีนะ ก็เลยต้องย้ายนะ ก็ไม่เป็นไรครับ สร้างใหม่ก็ต้อง เงี้ยเออ สร้างได้ก็ต้องสร้างใหม่ เออ ต้องพูดอย่างนี้ดีวะเออ อ่าข่าวดี มาข่าวดี คือผม เอ่อซื้อของมาเตรียมอัพคอมเรียบร้อยแล้ว เออนะครับอืมแบบ อืมน่าจะ cast เกมเยอะกว่าเดิมนะ ก็อาจจะไม่มีพวกนี้เออ ก็น่าจะ cast เกมเยอะเหมือนกันนะ เพื่องานที่ก้าวไกลนะ <laughs> โอเคครับ อย่าลืมมากด Subscribe กันด้วยนะสำหรับ Channel ใหม่ Channel นี้ฝากตัวด้วยนะครับ ไม่ต้องฝากเลยแหละ แบบมามาช่วยมากด sub หน่อย รู้ไหมทำไมผมอยากได้ sub มา ผมเนี่ย เวลาเห็นเลข sub มันขึ้นมันหมายถึงเอ่อ งานงานที่ผมทำออกมานี่แบบมีคนชอบแล้วแบบมีคนติดตามอยากดูอีก เออ ผมก็เออ เป็นแรงบันดาลใจไง เออ <laughs> พูดกันหน้าด้านชิบหายว่าอยากได้ sub <laughs> โอเคครับข่าวร้ายและข่าวดีก็มีแค่นี้เลยครับนะ ส่วนใครที่แบบไม่อยากเข้ามาในช anel เก่าๆแล้วนี่คือ เดี๋ยวจะทิ้งไว้หลังคลิปเลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ใต้ description นะฮะอ่าก็ขอเลยแหละ เออ ขอเลยแหละ มากด sub ให้ด้วย <laughs> เออ ตั้งใจละ ตั้งใจทำจริงๆแล้วทีนี้ อืม ตั้งใจทำจริงๆเลย เออ จริงๆเลย เออ นะสำหรับวันนี้นะก็มีเรื่องที่จะมาบอกก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ อ่ะ ปิดโดย channel ใหม่แล้วกัน เป็นสิริมงคลหน่อย อ่ะ สวัสดีครับ เอ่อ บายนะครับ